สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Personate ใน Genshin Impact นะครับ ตอนนี้เฟสที่ สอง ของกิจกรรมน้องเบียวก็ปลดล็อกให้เล่นกันได้แล้วเนาะ และเหมือนกับเฟสแรกนะครับ ก็คือจะมี quest ให้ทำนิดหน่อยก่อนจะปลดล็อก challenge ในเฟส สอง นะ พอเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยเนี่ยโมนาก็จะ mark จุดที่มีอุกกาบาตตกให้กับเรานะครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูตรงนั้นเนี่ยเรามาดูตรงเมนูกิจกรรมกันหน่อยละกัน คลื่นอุกกาบาตก็จะมี quest อีก สาม quest นะครับ เป็น quest โลกทั้งหมดเลย ให้เรารับมาทำได้ ลักษณะก็จะเหมือนเดิมคือไปหา เอ็น พี ซี แล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็ส่ง quest ไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนที่สองเนี่ยก็คือดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงนั่นเอง มันก็จะมีขั้นขั้นการสะสมการเก็บกู้นะครับ ตั้งแต่ ห้า ครั้งจนถึง สามสิบ ครั้งเนี่ย จะได้ Primogem รวมๆแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ อันเนาะ แล้วก็โมรากับวัตถุดิบอัพตัวละครอีกจำนวนหนึ่ง การเก็บกู้ที่ว่านี้ก็คือจุดที่อุกกาบาตตกที่โมนา mark ใน map ให้เราเมื่อกี้นี่แหละครับ หน้าตาอุกกาบาตมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เวลาจะเริ่มเนี่ยอย่างแรกก็คือเรารับรางวัลโดยใช้ ยี่สิบ เรซินนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาช่วงเลเวลไหน จำนวนเศษอุกกาบาตเล็กที่ได้เนี่ยก็จะต่างกันไปด้วยนะ ยิ่งเวลสูงก็ยิ่งได้เยอะ มากสุดเนี่ยเวล เจ็ดสิบห้า ได้ สี่สิบห้า อันนะครับ ส่วนความคุ้มเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ แต่ว่าจะคุ้มยังไงคิดยังไงถึงคุ้มเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง ตอนนี้ลองไปดูเวลาตีกันก่อนแล้วกัน เริ่มปุ๊บเนี่ยจะมีหลอดความคืบหน้านะครับ กับเวลานับถอยหลัง พร้อมกับวงไอ้สีฟ้าๆรอบๆเนี่ย แล้วก็มอนที่เกิดขึ้นมาใช่ไหม วิธีก็คือเราต้องเติมหลอดนี้ให้เต็มภายในเวลาที่กำหนดครับ การจะเติมหลอดนี้ได้เนี่ยก็ต้องตีมอนให้ตายในขณะที่ตัวเราเนี่ยต้องอยู่ในวงฟ้าด้วยนะ ถ้าเราออกจากวงฟ้านานๆเนี่ยไอ้หลอดความคืบหน้ามันก็จะลดลงด้วย แล้วก็จะมีข้อความเตือนให้เข้าไปในเขตอยู่เรื่อยๆนะครับ มอนที่เกิดเนี่ยก็จะแล้วแต่ดวงเลยนะครับ คือบางทีมันอาจจะเป็นพวกฟาตุยก็ได้นะครับ บางทีเป็นพวกแก๊งฮิลิเชลตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย บางทีก็อาจจะเป็นพวกพี่แน่นฮิลิเชลก็ได้เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมว่าบางตัวละครมันจะได้ buff damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำ challenge นี้ด้วย ใช้ตัวที่ได้ buff เนี่ยก็จะเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นไปอีกเนาะ พอเสร็จเรียบร้อยจะรับรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้แค่เรซินปกตินะครับ ไม่สามารถใช้เรซินอัดเม็ดมารับรางวัลได้ ฉะนั้นอย่าเอาเรซินไปอัดเม็ดกันหมดนะ ทีนี้มีเรื่องอยากให้สังเกตกันนิดนึงนะครับ คือเวลาเล่นอยู่เนี่ยก้อนอุกกาบาตมันก็จะมี buff ธาตุให้มอนด้วย คล้ายๆเวลาลง Abyss นั่นแหละ อย่างอันเนี้ยมันเป็น buff ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีออร่าม่วงๆขึ้นรอบตัวมอนที่ได้ buff ทำให้ damage เราตีเข้าเบาลงนะ ต้องหาธาตุอื่นที่มันทำปฏิกิริยาไปเคลียร์ไฟฟ้าออกนะครับ damage เราถึงจะกลับมาแรงปกติ ส่วนยอดสะสมการเก็บกู้ที่จะได้ของแจกเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องกดใช้เรซินด้วยไหมเวลาตีเสร็จแล้ว คำตอบก็คือต้องนะครับ ทดลองให้ดู นี่อันนี้ยังไม่กดก็ยังเป็น สองทับห้า ใช่ไหมครับ พอผมกดรับรางวัลปุ๊บใช้เรซินถึงจะเป็น สามทับห้า ให้ตามนี้เลย ทีนี้เวลาเราตีหมด สี่ อันแล้วเนี่ย เราจะต้องกลับไปหาโมนาอีกรอบนะครับ เพื่อให้เธอ mark จุดให้เรา เลือกการทำนายนะครับ โมนาก็จะ mark จุดให้เราเพิ่มทีละ สี่ จุดเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ตีครบ ห้า อันแล้วครับ ขั้นแรกเนี่ยครบแล้วก็จะกดรับรางวัลได้ตามนี้เลยเนาะ ขั้นต่อไปก็จะทบกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ใหม่ โอ้โห ไม่งั้นลงกันตาแหกแน่นอน ทั้งหมด สามสิบ ครั้งเนี่ยจะใช้ทั้งหมด หกร้อย เรซินนะครับ กับเวลาที่เหลือด้านซ้ายบน เข้าใจว่าทั้งหมดน่าจะเป็น สิบสอง วัน เฉลี่ยก็วันละ ห้าสิบ เรซิน แต่ว่าก็ปัดเป็น หกสิบ แล้วกัน วันละ สาม รอบนะครับ ประมาณนั้น ในส่วนของการได้น้องเบียวฟรีเนี่ยจะต้องทำ challenge ที่ สอง เสร็จอย่างน้อย สิบสี่ ครั้งนะครับ หรือว่า สองร้อยแปดสิบ เรซินนั่นเอง ใครที่ขยันนะครับ อยากซัดวันเดียวให้หมดเนี่ย มันก็ได้อยู่นะ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้า Fragile Resin เหลือ แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี ก็เอามาลงกับกิจกรรมได้เหมือนกัน จบกันไปนะครับ กับเรื่องวิธีเล่น challenge ต่อจากนี้ผมจะพูดถึงความคุ้มค่าว่า เออ ไอ้ ยี่สิบ เรซินที่ใช้แลกเศษเล็กมาเนี่ย มันคุ้มไหม ข้อมูลที่ผมจะยกมาเปรียบเทียบก็คือเลไลนั่นเองครับถ้าคุณโลกหกเนี่ย การตีเลไลฟ้าหรือว่าตดฟ้าเนี่ย จะได้ใบอัพเวลฟ้า เจ็ด อันกับใบม่วง ห้า อัน ผมขอถือว่าเป็นใบม่วง แปด อันไปเลยแล้วกัน ส่วนถ้าคุณตีตดเหลือง คุณจะได้เงิน หกหมื่น โมรา challenge สร้างอุกกาบาตเนี่ย เศษเล็ก สี่ อัน จะใช้แลกใบม่วงได้ หนึ่ง ใบ หรือว่า หนึ่งหมื่น โมรา เท่ากับว่าการทำ challenge เลเวล เจ็ดสิบห้า หรือว่าไอ้ขั้นสูงสุดเนี่ย ได้เศษอุกกาบาต สี่สิบห้า อันคุณจะแลกใบม่วงได้ สิบเอ็ด ใบ หรือว่าได้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โมรา แล้วก็ยังเหลือเศษเล็กอีกอย่างละหนึ่งอันด้วยต่อการแลกอัตราเท่านี้นะ เห็นแค่นี้ก็บอกได้เลยครับว่าโคตรจะคุ้ม มันได้เยอะกว่าตีทั้งตดฟ้าหรือตดเหลืองเลยนะ ใช้เรซินเท่ากันเนี่ย แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงที่มันจำกัดจำนวนที่แลกเปลี่ยนได้ อย่างไอใบม่วงเนี่ยแลกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน หรือว่าต้องทำ challenge เวล เจ็ดสิบห้า ประมาณ สิบสี่ รอบส่วน หนึ่งหมื่น โมราเนี่ยแลกได้ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ หรือว่าต้องทำ challenge ประมาณ ยี่สิบสาม รอบ รวมๆแล้วก็ สามสิบเจ็ด รอบนะ หรือถ้าคุณอยากได้ใบอัพเวลแบบเน้นๆเลยนะครับ ไม่เอาเงิน แต่ว่าแลกใบม่วงหมดไปแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะไปแลกเป็นใบฟ้าแทนก็ได้ครับ หนึ่งใบฟ้าเนี่ยใช้เศษเล็ก หนึ่ง อัน แลกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน หรือต้องทำ challenge ประมาณ สี่ รอบ ส่วนหินธาตุอื่นๆเนี่ยคงไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ใช้เศษเล็ก สิบสอง อันแลกได้ หนึ่ง เม็ดนะครับ แต่ละธาตุก็แลกได้มากสุด สาม เม็ดเท่านั้น ถ้าจะแลกหินธาตุทั้งหมดเลยเนี่ยก็ต้องทำ challenge ประมาณ ห้า รอบ จากที่พูดมาทั้งหมดเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้กะว่าจะต้องแลกให้มันครบทุกอย่าง ผมว่าลงให้ครบ สามสิบ รอบเพื่อเอา Primo Gem ฟรีก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ หรือว่าจะเอาให้ครบ สามสิบเจ็ด รอบก็ได้อะ จะได้แลก หนึ่งหมื่น โมราครบกับไอ้ใบม่วงครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน สำหรับเฟสที่สามเนี่ยเดี๋ยวไว้คุยกันอีกทีตอนมันมาแล้วกันนะครับใครมีอะไรอยากแชร์หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยถ้าคุณจะกรุณากดติดตาม subscribe กด like กดแชร์ให้กันนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับผมไว้เจอกัน และอย่าลืมติดตามกันนะ